สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อลีฮันค่ะ เขาเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลย แล้วก็รู้สึกแบบเบื่อมาก เบื่อการเรียนสุด
ครับ เบื่อถึงขั้นตั้งปณิธานเลยนะ ว่าแบบจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเรียนการศึกษาอีกแล้ว ชีวิตนี้ขอสบายๆบ้าง
ๆ ใช่ค่ะ อยากพักผ่อน แต่ก็นั่นล่ะค่ะ โชคชะตาเหมือนเล่นตลก เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป
แล้วก็ปึ้งไปเกิดใหม่เลยครับ แต่ไปเกิดในอีกโลกหนึ่งเลยนะ เป็นทารกในตระกูลพ่อมด ชื่อวาดานาส
วาดานัสนี่คือตระกูลใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใหญ่มากครับ เป็นตระกูลพ่อมดเก่าแก่ มั่งคั่ง มีชื่อเสียงมากในจักรวาลเลยล่ะ
โห ฟังดูดีจัง เกิดใหม่ในบ้านรวย พ่อเป็นผู้นำตระกูล แถมยังเป็นเพื่อนสนิทจักรพรรดิอีก แบบนี้ลีฮันก็คงคิดว่า โชคดีจัง ได้พักผ่อนสมใจแล้วล่ะสิ
ตอนแรกก็อาจจะคิดแบบนั้นครับ แต่ว่านะ ในความเป็นจริงตระกูลวาดานาสเนี่ยเขามีธรรมเนียมเรื่องการสืบทอดที่ค่อนข้างเข้มงวด
เข้มงวด ยังไงคะ
ก็คือลูกชายคนโตสุดนะครับ เขาจะได้ทุกอย่างไปเลย ทั้งสมบัติ ตำแหน่งผู้นำตระกูล ตระกูลเขาไม่ได้ทิ้งนะครับ คือเขาก็สนับสนุนเต็มที่เลย ให้ลูกๆไปสร้างเส้นทางของตัวเอง
สร้างเส้นทางตัวเอง
ครับ อยากเป็นอะไรก็เลือกเอา อัศวินข้าราชการ พ่อค้า หรือจะเป็นพ่อมดเหมือนกันก็ได้ ตระกูลก็จะช่วยหาครูดีๆ ให้โอกาสเรียนรู้จากพวกระดับท็อปของประเทศอะไรแบบนั้น
อ๋อ เป็นการส่งเสริมให้พึ่งตัวเองสินะคะ สำหรับลีฮันที่ตอนแรกอยากจะพักเนี่ย ก็กลายเป็นว่าต้องเลือกทางเดินใหม่อยู่ดี
ใช่ครับ สุดท้ายเขาก็พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเลือกจะเป็นพ่อมด
เลือกเป็นพ่อมดซะงั้น ทั้งที่ตอนแรกเหมือนจะหนีเรื่องเรียนมา
การตัดสินใจนี้พ่อเขาดีใจมากนะ อาจจะเพราะเห็นแววหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เหตุผลจริง ๆ ของลีฮันคือ เขามองว่าอาชีพพ่อมดมาดูมั่นคงดี แล้วก็เป็นที่ยอมรับในสังคมไงครับ
อ๋อ คือมองเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก
ใช่ครับ พวกอัศวิน นักผจญภัยหรือแม้แต่ในวังเองก็ต้องการพ่อมดเก่งๆ ทั้งนั้น
แต่พอเลือกจะเป็นพ่อมดปุ๊บ สิ่งที่เขาเกลียดที่สุดก็ย้อนกลับมาหาจนได้สินะคะ โรงเรียน
ถูกต้องครับ หนีไม่พ้นจริง ๆ พ่อเขาก็อยากให้ไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์ไอโรกาดที่นี่คืออันดับหนึ่งของจักรวาลเลยนะ เพื่ออนาคตที่ดี ว่างั้น
ถึงเจ้าตัวจะไม่อยากไปแค่ไหนก็คงขัดพ่อขัดธรรมเนียมตระกูลไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ สุดท้ายลีฮันก็ต้องเดินทางไปโรงเรียนไอโรกาดจนได้ มีอาลารอน อัศวินผู้ติดตามที่สนิทกันไปด้วย
พอไปถึงหน้าโรงเรียนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห พอไปถึงนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยคือ ขบวนรถม้าแบบโอ้โหหรูๆทั้งนั้นเลย จอดเรียงกันยาวเหยียด
แสดงฐานะกันเต็มที่เลยสินะคะ พวกขุนนางมาส่งลูกส่งหลาน
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ความหรูหราพวกนั้นเข้าไปข้างในไม่ได้นะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
โรงเรียนไอโรกาดนี่เขามีกฎเหล็กเลย เรื่องความเท่าเทียม คือไม่ว่าใครมาจากไหน สูงส่งหรือสามัญชน ห้ามเอาคนติดตาม คนรับใช้หรือทาสเข้ามาในโรงเรียนเด็ดขาด
โห จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงจังมากครับ เอาเข้ามาได้แค่เสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวอยู่แค่นั้นเลย
แล้วถ้ามีคนไม่ยอมทำตามล่ะคะ
มีตัวอย่างให้เห็นทันทีเลยครับ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง พยายามจะโวยวายขอนำคนรับใช้เข้าไปด้วย
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
โดนเวทมนต์เลยครับ เป็นเวทมนต์ควบคุมจิตใจ ยืนพึมพำซ้ำๆว่าข้าสำนึกผิดแล้ว ตาเหม่อลอย เหมือนไม่ใช่ตัวเองไปเลย
น่ากลัวจังค่ะ
แล้วพวกขบวนรถม้าล่ะคะ
ก็มีบางคันเหมือนพยายามจะขับฝ่าเข้าไปนะ แต่แป๊บเดียวหายวับไปเลยครับ
หายไปเลย
ครับ หายไปเฉยๆเลย พร้อมกับมีเสียงดังเข้ามาในหัวทุกคน สั่งให้นักเรียนรีบเข้าไปข้างในแต่โดยดี แสดงพลังให้เห็นกันจะๆเลย
โห ฟังดูน่าเกรงขามมาก ลีฮันคงรู้สึกได้ถึงพลังเวทมนต์มหาศาลของที่นี่เลยนะคะ แน่นอนครับ เขาสัมผัสได้เลย พอเขาไปข้างในก็เริ่มมองไปรอบๆ เห็นนักเรียนใหม่คนอื่นๆ ก็มาจากหลากหลายที่จริง ๆ มีทั้งเจ้า เชื้อพระวงศ์ขุนนางใหญ่ ๆ แล้วก็คนธรรมดา
ทุกคนก็คงเริ่มจับกลุ่มทำความรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ บรรยากาศก็เริ่มคึกคักขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีคนเดินเข้ามาทักลีฮันโดยตรงเลย
ใครคะ
เป็นเด็กผู้หญิงผมแดง ชื่อโยเนอร์เมคิน มาจากตระกูลพ่อมดเมคินเหมือนกัน ตระกูลนี้ก็ดังนะ แต่จะใกล้ชิดกับการเมือง ราชสำนักมากกว่าวาดานาส
แล้วเธอมาทักทำไมคะ แค่แนะนำตัวเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ เธอมาบอกว่าองค์ชายที่ยืนอยู่ไม่ไกลกันน่ะ ทรงอยากจะพบอยากคุยกับลีฮัน
โอ้โห เข้ามาวันแรกก็เจอเรื่องเลยนะคะ เหมือนชีวิตในโรงเรียนนี่คงไม่เรียบง่ายอย่างที่ลีฮันหวังไว้ตอนแรกแล้วล่ะ
นั่นสิครับ เหมือนการเดินทางที่เริ่มจากความเบื่อเรียนกำลังจะพาเขาไปเจอสังคมที่ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลย
การเข้าเรียนที่ไอน์โรกาดนี่ ดูจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ ที่ทั้งเรื่องเวทมนต์และการเมืองรออยู่เลยนะคะ
ครับก็น่าสนใจนะครับว่าถึงแม้โรงเรียนจะพยายามสร้างความเท่าเทียมด้วยกฎภายนอกที่เข้มงวดมากๆ แต่พื้นเพเดิมสถานะเดิมมันก็ยังอยู่ ความสัมพันธ์ในโรงเรียนนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็น่าติดตามครับ